เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ สวัสดี ตุ๊กแก เธอทำเธอไม่ทำงานเหรอตามสบายนะ ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจก็เป็นเหมือนเดิม ใส่หูฟัง ต่อ ทำอะไรกินไปด้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะ สวัสดีทั้ง สามสิบ ท่านค่ะ Hello, welcome to my live stream. Thanks everyone for tuning in. I have salmon with me. What I seasoning, just like simple salt and pepper and some turmeric. I just love the to add. This is the herbs that I love to eat together, to like both of them. Black pepper help absorb the turmeric, but you call salt and pepper simple. I'm making Thai spicy Thai salad. This is a palm sugar. This is palm sugar. I just like dissolve in microwave. <laughs> I think it I have too much liquid, to be honest. If you don't like uh, the fish sauce flavor, you can use salt. เดี๋ยวเราจะเอา อันเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ กับน้ำมันเพราะว่ามันละลายยากเนาะอุก็เอาไปใส่ในนี้ If you don't like fish sauce, you can use salt. I'm just gonna do both. This is for myself. When I cook for my family, my husband and my kids, I use salt. สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้ this is a per fermented fish sauce. It's extra umami. <laughs> Feel free to skip it. เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าเนาะ ถ้าไม่ใส่มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ สวัสดีทั้ง สิบเอ็ด ท่านค่ะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะ จอดได้สบายตามสบายน้องก็ทำอะไรกินอะยังฟังเพลงบ้านพี่ช่างอยู่นะจริงๆแล้ว คุณตุ๊กอื้อหือเค็ม <laughs> เค็ม So that's a sweet salty component, and I have fresh chili, hot chili, and some onion. สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณ อยากให้หอมเขาแบบ ไปถูกความร้อนนิดนึงเนาะ จะได้ไม่ จะได้ไม่เอ่อกลิ่นมันฉุนนะคะ I'm on live stream.
Okay.
ก็ลืมไปเอา Sometimes I, I like to keep the lime skin for flavor. ออกมาได้วันนี้ I have this. It's a it's a young, not ripe, unripe <laughs> mango shredded and some carrots. Chop. I chop like this way, julienne. Do whatever you like. You can use um you can use this. Peel and then just chop that. So I have salmon and I'm making vinaigrette right now. Mm. Mm. And I will like to like use ground chili too. แซ่บนะ Mm, some something like เดี๋ยววันนี้อยากใส่ อยากใส่อืมอยากใส่มะเขือเทศด้วยนะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายเนาะ สวัสดีย่าลินค่ะ Brian thank you for stopping by. How are you? Where are you watching from? I appreciate your your like, share, subscribe. I have here I have salmon. <laughs> Anyone like salmon? ขอบคุณย่าค่ะ ขอบคุณย่าลิน So this is a whew, <coughs> quite spicy. It's supposed to be uh, low carb, this dish. มาทุกคนแซ่บๆ เดี๋ยวชิมกันจนหมดแน่ <laughs> อื้อหือเผ็ดมาก สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ จอดได้นั้นอุ้ย <laughs> มะม่วงมันหวานนะทุกคน I the mango is not sour, so I just add. It's supposed to be like um เดี๋ยวจะใส่มะเขือเทศด้วย มะเขือเทศไม่ไม่ค่อยได้กินไง ถ้าไม่ได้ตำไม่ได้ยำก็จะไม่ได้กิน I add red onion. I have red onion. I have and then need some green. อืมอู้เผ็ด ขอบคุณย่านะคะ สวัสดีสิบสองท่านค่ะ ใครอยู่บ้างเอ่ย ขึ้นแป๊บเดียวย่า ตะเกียแบบว่า record เราอยู่ แต่ว่า เดี๋ยว โอหาอะไรวะ โอหา green สวัสดีหกท่านค่ะ Hello, welcome. มีผักสลัด มีอะไรอีกล่ะ So I will have สวัสดีสิบท่านนะคะ สวัสดีคุณธเนศ สวัสดีคุณธเนศค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณพี่ตุ๊กค่ะ พี่ตุ๊กกินข้าวยัง มากินยำอันนี้กัน พี่ตุ๊กสวัสดีกับย่าหลินนะคะ ยำมะม่วง ใส่อะไรอีกตะกี้เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไปเก็บ ขึ้นช่ายอ่ะ ใส่แค่ต้นหอมผักชีก็ได้ โอเค เขาก็พยายามเปิดเอ่อ เปิดไลฟ์ให้ I have cilantro and green onion for green. อืม อ่า แล้วก็มีอะไรอีกละใส่ปลากรอบเนาะแต่ว่าเรามีแซลมอนแล้วไง อะไรอีกนะ ใส่อะไรได้อีก แคบหมูเหรอ โอ้ยเรามีอันนี้ด้วยอ่ะ เรามีไก่ทอด เรามีไก่ทอดที่อุ่นอ่ะ กินแบบนี้หรือว่า <laughs> อันนี้เป็นไก่ทอดที่ ขอบคุณย่า ขอบคุณพี่ตุ๊กตามสบายนะคะทุกคน คุณซันเน่ยังอยู่ไหม ขอบคุณนะ Hello Jeff อ๋อพี่แอน คุณพี่ทศพรเปล่าเนาะ คุณอากร สวัสดีค่ะ พี่แอน say hi โอเค thank you ไม่รู้ตั้ง ลืมตั้งอันนี้หรือเปล่า ลืมตั้งโฆษณาป่ะ มีไก่ทอดอยู่ ไม่มีเราเราไม่ได้มีเราไม่มีปลากรอบเนาะแต่มีแซลมอนอยู่นะคะ <laughs> อืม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  ขอบคุณคุณอากรค่ะ คุณอากรหรืออาคมเนาะ สายตาอูไม่ดี เจอกระดูกกรุบกรอบอะ มากินด้วยกันทุกคน เดี๋ยวทำเสร็จก็จะลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่บ้านนอกนิวยอร์ก <laughs> ดีไหม อูทำสองช่องเนาะ เพื่อนๆที่ เอ่อ รับชมอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆดูในช่องเนาะ อูจะมี อูจะมีช่องหลักอยู่เนาะ บ้านนอกนิวยอร์กนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามทั้งสองช่องเลยเนาะ ขอบคุณนะคะที่ เป็นกำลังใจให้ อันนี้มีไก่ทอดนะคะ เนื่องจากว่า อุ่นมาแล้วไง เวลากินแบบนี้ค่ะ เขาจะแบบ มันแห้งไง อ้วนมันแห้งไปเนาะ ก็เลยเอามาใส่แทนแบบว่า อารมณ์ปลากรอบเนาะ ก็ไป ก็คือถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีใครกินแล้ว <laughs> ก็ทิ้ง แล้วเราไม่ชอบทิ้งของเนาะ ของกินก็เลยเอามาปรับปรุงเอา โอเคทุกคน ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเราจะ แคบหมูดีไหม ใส่ถั่วอีกสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวนะ แซลมอนเย็นหมดละ โอ้ย เดี๋ยวเราโรยทีหลังก็ได้ มาทุกคน เพิ่งถึงบ้านหิวมากมา พี่แอนหรือว่าคุณเจฟคะ พี่แอนเนาะ น่าจะเป็นพี่แอน พี่เสน่ห์สวัสดีจ้า โอ้ขอโทษขออภัย เอาใส่ถั่วด้วยอ่ะ ขึ้นสักแค่ประมาณแบบว่าสักยี่สิบนาทีพอแล้วเนาะ เดี๋ยวไปขึ้นบ้านนอกนิวยอร์กด้วย <laughs> ห้าท่านสวัสดีนะคะ Okay, so I'm gonna plate now. So this one done. อันนี้ปีกไก่อ่ะ ต้องนั่งแทะซะแล้วมั้ง โอเค แล้วนี่นะคะ So this is a mango spicy salad. แอบชิม อืม ชาติดีทีเดียว กลมกล่อมนะคะ ไม่ได้ยอตัวเองเลยนะเนี่ย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระเด็น อืม พี่ตุ๊กได้ยี่สิบนาทีพอดี มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินที่บ้านนอกนิวยอร์ก เดี๋ยวเปิดบ้านนอกนิวยอร์กด้วย มา hang out นั่งกินยำมะม่วงกับ กับแซลมอนก่อน อืม Fred, are you hungry? แซลมอน โอ้ย โอ้ย อือหืออุตส่าห์แบบสวย หยิบแซลมอนไม่ได้ระวัง มาทุกคน Keep calm and eat salmon. มาเดี๋ยวเราไปจกอันนี้กันที่บ้านนอกนิวยอร์กเนาะทุกคน ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ So this is a man- spicy mango salad and salmon.
The low carb meal, you can do this if you want to cut the carb, or if you want to have with some rice or whatever you want, you can do that as well. And thank you for tuning in. Thank you for uh, being here. Like, share, subscribe. I appreciate all your support and welcome back to my next live stream. ขอบคุณทุกไลฟ์ทุกกำลังใจเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายนะทุกคน ก็ยินดีต้อนรับกับไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านนอกนิวยอร์กกินจานนี้กัน ไปทักทายกันเนาะขอบคุณคุณเสน่ห์ขอบคุณพี่ตุ๊กค่ะ ขอบคุณย่าหลินนะ ขอบคุณคุณอาคมหรือว่าอามอนเนาะขอบคุณพี่แอน คุณเจฟนะคะ ก็ก็มีแค่นี้แหละเนาะทุกคน Thank you everyone for for uh, stopping by or replay this live stream. Bye bye or see you next time. ไปแล้วนะทุกคน นี่ไปง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าจะไปกินจะเปิดบ้านนอกนิวยอร์กไง จะไปสลับตัว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย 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 ยังไม่ได้บ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 เห็นไหมอะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนั่งกินที่บ้านนอกนิวยอร์กเดี๋ยวเราเจอกันที่นั่นเนาะบ๊ายบายค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น้องอูคนสวยแม่ปูน้องจะไปเปิดบ้านนอกนิวยอร์กทำเสร็จละแซลมอนกับยำมะม่วงไปนั่งกินกันไปขอบคุณแม่ปูนะ กดไลค์ให้น้องด้วยเลย น้องปิดบ้านละบ้านเนี้ย จะเปิดบ้านนอกนิวยอร์กเพราะว่า จะได้สองช่องไง <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันนะแม่ปู ห้ามออกไปห้ามหนีนะ ห้ามหนี <laughs> จองตัวไปบ้านนอกนิวยอร์กนะทุกคน <laughs> มีล็อบบี้กันก่อนด้วย <laughs> มีล็อบบี้ โอเค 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 bye bye อะ